แต่ตัวนี้ เท่ากันแล้วที่นี่เท่ากันเกิดอะไรขึ้นเวลา เราไถใช่ไหมเราต้อง เราต้องยกใบหน้าให้ลอยอยู่แล้วปกติเราไถเราก็จะมาหมุนเกลียว หมุนเกลียวตัวนี้ หมุนเกลียวตัวนี้ก็ทำให้เราต้องยกแขนตัวนี้ ยกแขนตัวนี้สูงกว่าฝั่งนั้น สูงกว่าข้างซ้ายด้านขวาจะสูงกว่าข้างด้านซ้าย มันก็จะมีผลอยู่นะครับ ถึงไม่มากแต่ก็มีผลครับคือน้ำหนักมันจะไปลงอยู่ น้ำหนัก เวลาไถมันจะไปลงอยู่ล้อซ้ายมากกว่าครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ กอล์ฟลูกชาวนานะครับ วันนี้ก็ จะพามา รีวิว ผานบุกเบิกครับ ของ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นี่ ของรุ่นนี้ นี่ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ตัวนี้ครับ KUBOTA เกาะผานตัวนี้นะครับ ผานก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ ชื่อรุ่น บี พี ดี พี บี พี สองสี่สาม เอช แต่เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหน้ากล้องนะครับ อ่าตอนนี้ก็มามุมกล้อง กล้องหน้ากล้องหลังแล้วครับ ก็เป็นผานบุกเบิกตัวนี้นะครับ ก็เป็นของ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ครับ อันนี้ก็เอาไปลองไถมาดูแล้วครับ ผานใบยี่สิบสี่ คือว่า คมหนา เอารีวิวผานก่อนว่าเป็นผานใบคมหนา ตราอะไรนะไม่แน่ใจ ดูแล้วคุณภาพนี่จะดีมากเลยนะครับ แล้วก็ น็อตโอเคเลยนี่น็อตยึดหกตัว แข็งแรงครับ กระทู้ใหญ่ลูกปืนใหญ่ ก็ นี่ก็มีกัน กันกันซึก กันซึกของกระทู้มาให้ด้วยครับเวลาไถลึกๆ สลักก็ สลักใหญ่ครับ ตัวห้าสิบแรงใช้ไม่ได้ ตัวห้าสิบแรงเล็กกว่านี้ แล้วก็ นี่มันจะมี เอาพูดถึงการใช้งานก่อนดีกว่าการใช้งานเอาไปลองไถแล้วครับคือว่าโอเคเลยครับ รถก่อน ไถตรงเดะนะครับ อันนี้ขนาดผานใหม่ครับมันยังฟิตอยู่ครับ ผานมันฟิตอยู่ครับ ไถตรงนะครับตอนแต่ตอนมาแต่โรงงานมันอยู่ช่องนี้เนาะ ใบที่สองนี่ใบที่สองกับใบที่สาม ผมก็ ปรับเรียบร้อยครับเดี๋ยวดูอีกไกลนะขยับมาแล้วครับ ขยับไปตัวสุดท้ายสุดครับ ให้มันพอได้ไถได้ กินหนากว้างๆหน่อย แล้วทีนี้มันไถตรงดีครับมันไม่ดึงนะครับ ผมว่าผานตัวนี้ไม่ดึงนะครับไม่กินน้ำหนักรถครับ แล้วทีนี้อ่ามันมีตัวหนึ่งครับที่สังเกตได้ที่ ผมคิดว่าแตกต่างจากผานอื่น ก็คือนี่ครับ ด้านนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้นี่สังเกตเลยครับ คือ ถ้าเป็นผานตัวอื่นนี่เอาไปแบบผานของผมเนี่ยผานผานสีของผมใบยี่สิบสองนี่ มันจะเป็นแบบ ด้านนี้จะเท่ายาวเท่ากันนะครับหูสลักฝั่งนี้ถ้าเขาต่อมาเนี่ยมันจะเท่ากันกับ ด้านนี้นะ มันจะเท่ากันนะ แต่ตัวนี้ เท่ากันแล้วที่นี่เท่ากันเกิดอะไรขึ้นเวลา เราไถใช่ไหมเราต้อง เราต้องยกใบหน้าให้ลอยอยู่แล้วปกติเราไถเราก็จะมาหมุนเกลียว หมุนเกลียวตัวนี้ หมุนเกลียวตัวนี้ก็ทำให้เราต้องยกแขนตัวนี้ ยกแขนตัวนี้สูงกว่าฝั่งนั้น สูงกว่าข้างซ้ายด้านขวาจะสูงกว่าข้างด้านซ้าย มันก็จะมีผลอยู่นะครับ ถึงไม่มากแต่ก็มีผลครับคือน้ำหนักมันจะไปลงอยู่ น้ำหนัก เวลาไถมันจะไปลงอยู่ล้อซ้ายมากกว่าครับ เพราะการรับน้ำหนักมันไม่เท่ากันแต่ตัวนี้เขาทำมาให้แขนนี่ยาว แขนนี่ยาว ยาวเราก็ตั้ง แขนซ้ายขวาเท่ากันแต่ว่า ผานมันลอยนะครับ ผานใบหน้านี่มันลอยแล้วนี่ขนาดอันนี้ตั้งแขนขวาต่ำกว่าแขนซ้ายนะนี่ใบหน้ายังลอยเลยครับ ดูได้เลยนี่นิ้วแย่ได้เลยนี่ ใบหน้าลอยครับ มันก็ทำให้การแบบ รับน้ำหนักเนี่ยมันจะ รับน้ำหนักของแขนของตัวรถมันก็จะ balance อยู่ครับ คนอื่นอาจจะคิดว่าไม่มีผลแต่มันมีผลสำหรับผมครับผมคิดว่ามีผลครับ ทำให้รถเสถียรยิ่งขึ้นไถเสถียรยิ่งขึ้น แล้วก็โค้งก็แข็งแรงอยู่ครับ ก็ไม่มีบอลอัดจระบีในตัวนี้ เนี่ยพวกบูทมันเนี่ยมันเป็นเล็กเล็ก ไม่มีที่อัดเลยเนี่ย ก็มีแต่อัดแต่ผานเฉยๆแต่พวกตามบูทมันนี่ไม่มีเลยคานหนาคือกัน ก็ผานบุกเบิก ดี พี สองสี่สาม เอช ตราช้างเนาะ ถือว่าตัวนี้ก็เขาพัฒนามาครับ ผมให้ผ่านครับผ่านตัวนี้ มันก็รับประกันหกเดือน การสาดการขี่ไถสาดกบกันก็สวยครับไถเราสวยเลย ไถไม่เข้าก็ช่าง ไถไม่เข้าก็ยังกบสวยครับ ถ้าไถเข้าก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เรามีไปลองทั้งดินแข็งทั้งดินไถเข้าทั้งดินไถไม่เข้าแล้วก็ไถสวยครับ โอเคคลิปนี้ก็มารีวิวเรื่องผานให้ดูเท่านี้ครับ นี่ก็สีจะหมดแล้วครับ สีฟ้าที่พ่นมานี่สีผานนี่ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องกอล์ฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ ก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ สวัสดีครับ